สวัสดีครับผมต้นนะครับจากเพจเครื่องมือดีๆนะครับช่อง YouTube ก็ช่องเครื่องมือดีๆ วันนี้ก็มานำเสนอ ถังพ่นยาใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 20 ลิตร ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวที่นี่ครับแบตถอดได้อันนี้ใส่ชาร์จนะครับ ชาร์จสีแดงเต็มสีเขียวนะครับนี่ครับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 8 Ah นะครับ 20 HR เลยนะครับใช้ได้ 20 ชั่วโมงถ้าชาร์จเต็มนะครับ สามารถถอดออกมาได้นะครับก็จะใส่อยู่ที่ข้างหลังนะครับจะมีช่องใส่ถอดได้ คือสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเกิดแบตเตอรี่เสื่อมหรือใช้ไปสัก 2-3 ปีแบตเตอรี่เกิดมีปัญหาก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้รับประกันนะครับ 6 เดือนเลยนะครับอุปกรณ์ก็มาครบเลยนะครับนี่อันนี้หัวทองเหลืองนะครับ หัวจรวดทองเหลืองแล้วก็มีหัวฝอยหัวฝักบัวหัวกระจาย ระบบกรอง2ชั้นนะครับกรองตรงนี้ก่อน แล้วก่อนน้ำออกก็จะมีกรองอยู่ด้านในอีกทีนะครับกันฝุ่นกันตะกอนนะครับ มียางอะไรให้เรียบร้อยมีที่ใส่ก้านเสียบนะครับจะใส่ตรงนี้ เราก็ไปเก็บก้านนะครับจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาเราจัดเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ช่องใส่แบต นะครับ เดี๋ยวดูกันนี่ครับ ก้านมีเนียมอย่างดีนะครับแข็งแรง เรามาดูด้านหลังกันดีกว่า นี่ครับ เราใส่แบตกันอย่างนี้นะครับก็ดำเสียบดำนะครับ เสียบน้ำเงินเนาะ เสียบเข้าไปเลย ครับ แดงเสียบช่องสีแดงนะครับ เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จับใส่เข้าไป นะครับเก็บสายเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แต่เวลาชาร์จไม่ต้องถอดนะครับนี่ผมถอดมาให้ดูเฉยๆ แล้วก็มีช่องปิดเรียบร้อยนะครับ เสียบเข้าไปด้านล่างแล้วก็ปิดได้เลย แล้วก็กดเข้าไปแค่นั้นครับ ไม่ลงล็อกเดี๋ยวแป๊บนะครับ ลงล็อกแล้ว เรียบร้อยนะครับเข้าล็อกเรียบร้อยแค่นี้ก็ใช้งานได้นะครับ เรามาดูระบบการชาร์จกันนะครับ นี่นะครับนี่ปลั๊กมีที่ปิดอย่างดีนะครับ สามารถปรับความแรงได้นะครับนี่ครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เปิดได้2ทางนะครับใช้เร่งรอบเอาก็ได้หรือว่าเปิดแบบเต็มที่เลยทีเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ เราก็ประกอบก้านนะครับนี่ครับก้านสามารถยืดหดได้นะครับ คลายตัวนี้เราก็จะสามารถหดได้ แล้วก็ยืดได้นะครับเดี๋ยวมาดูที่เก็บก้านก่อนใส่ยังไงเนาะ นี่นะครับ นี่ครับเสียบลงไปเฉยๆนะครับจะมีที่ให้เสียบลงไป นะครับ นี่ก็เป็นอันประกอบเรียบร้อยนะครับ ใส่กอง นี่กองตัวในนะครับจะเสียบเข้าไปด้านในนะครับจะมีร่องให้ ร่องทางน้ำออกนะครับเสียบไว้กันตะกอน เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกองอีกชั้นหนึ่ง เวลาใส่น้ำยาอะไรลงไปก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยแล้วก็ปิดฝา เราก็ประกอบก้านนะครับนี่ก็ประกอบเข้าอย่างนี้ อันดับแรกนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าประกอบนี่ก่อนเข้าสายนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ก็มีตัวล็อกนะครับเวลาเราพ่นนานๆเราก็ใช้วิธีล็อกได้ไม่ต้องกดสายตลอด เราก็ต่อนี่นะครับ ก้านยืดหด ต่อฝักบัวอันนี้ต่อหัวจรวดก่อนแล้วกันก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็ถ้าอันไหนข้อต่อไม่แน่นกันรั่วก็ใส่ ไปนะครับ ใส่ลูกยางไป ใกล้ๆนี่นะครับเราก็เก็บแบบนี้ เวลาไม่ใช้งานเรียบร้อยเป็นอันเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็พร้อมลุยแล้วนะครับดูกัน เห็นก้านไหมครับเนี่ยหัวจรวด เสร็จเรียบร้อยพร้อมลุยครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อ้อบอกราคาก่อนนะครับตัวนี้ขายอยู่ 1,250 นะครับ ฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับได้ไปทั้งชุดเลย มีอีกอย่างหนึ่งลืมแนะนำ นี่ครับ สายสะพายมีมาให้เรียบร้อยนะครับยังไม่ได้ต่อ ใช่แล้วก็ตัวชาร์จ เป็นสีแดงนะครับเต็มเป็นสีเขียว เสร็จเรียบร้อยเราไปลุยกันเลยครับ ครับเรามาดูรีวิวการใช้งานจริงนะครับ แต่เรามาดูว่าจะพุ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ ตัวนี้จะเปิดได้2ทางนะครับ มาดูกัน นี่ครับ สามารถเปิดสวิตช์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับให้สุดตัวนี้คือเร่งรอบได้ คือตัวนี้เปิดปุ๊บเครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับจนกว่าเราจะเปิดให้น้ำไหลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเครื่องจะทำงานยังไงนะครับ นี่นะครับพอกด นะครับเป็น auto stop นะครับตัวนี้ หรือว่าพุ่งได้ไกลมาก ก็10 กว่าเมตรนะครับหัวจรวด เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับน่าจะเห็นอยู่ ตอนนี้ลมแรงมากเนี่ยตามลมนะครับจะได้เห็นกันชัดๆต่อเนื่องได้เลยนะครับนะครับ กดอยู่มีระบบล็อกนะครับให้มันต่อเนื่อง เราไม่ต้องกดแล้วก็พ่นไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราปลดล็อกก่อน เดี๋ยวเรามาลองเป็นหัวฝอยดูนะครับก็ปรับตรงนี้ หมุนเข้านะครับ หมุนหัวทองเหลืองเข้า นะครับอันนี้จะเป็นระบบประหยัดพลังงานนะครับ เครื่องจะติดติดดับดับนะครับจะเป็นหัวฝอย เราควรจะปรับให้มันฝอยน้อยกว่านี้อีกนิด คลายออกหน่อยนึงครับผม อันนี้มือเดียวนะก็ต้องขอโทษด้วย มันก็จะ ทุลักทุเลหน่อย นี่ครับ ในระบบฝอย หัวบาเลยนะครับอันนี้เป็นหัวจรวดตัวเดียวเลย เห็นเนาะเนี่ย ได้ยาแล้วนะครับ ฝอยมากนะครับ เนี่ยครับปล่อยก็จะหยุด ก็กดเป็น auto lock ก็ได้ นี่นะครับ ข้อต่อทุกตัวก็ใส่ O-ring เข้าไปนะครับ3จุดคราวนี้มันก็จะไม่รั่วละ นี่ก็ทำงานต่อเนื่องกันไปเลย ตามแบตที่แบตเขียน20 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวบอกราคากันอีกทีนะตัวนี้ แบตนี่เป็นแบตมอเตอร์ไซค์เลยนะครับแบตที่ใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้เลย12 โวลต์เนาะราคาก็จะอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งเก็บปลายทาง ถ้าสนใจซื้อก็ลงชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามช่องเครื่องมือดีๆด้วยนะครับทาง YouTube ขอบคุณครับ